เอานะเจ๊เอาเจ๊สวัสดีครับ
อ่า สวัสดีจ้า
ครับเจ๊สวัสดีครับวันนี้ผมมาส่งต้นพันธุ์ทุเรียนจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ
จ้า
เจ๊ครับ ไอชุดเนี้ยที่เจ๊สั่งมาเจ๊รู้จัก จากสวนลุงหมูป้าตุ้ยได้ยังไง
อ๋อพอดีดูไลฟ์สดแกอะจ้าเพราะว่าติดตามแกมาตลอดเนาะพอดีมาถูกใจแกไลฟ์สดวันนั้นเนาะก็เลยสั่งแกเลย
ครับเป็นผู้โชคดีนะครับเพราะว่าสั่งเสร็จก็มีแต่คนโทรมาจองหมดพอดีแล้วเจ๊ติดตามมานานหรือยังฮะ
จ้า ก็ติดตามมาปีกว่าแล้วนะ
ครับแล้วแถวนี้มีคนปลูกยังฮะเจ๊
แถวนี้ยังไม่มีใครปลูกเลยจ้าเป็นเจ้าแรกเลย
ครับแล้ววันนี้ผมมาส่งเจ๊เห็นต้นเห็นกิ่งพันธุ์แล้วรู้สึกถูกใจไหมครับ
โอ้ถูกใจมาก
ครับ ถูกใจนะครับ
จ้าถูกใจโอกาสหน้าถ้ามีไลฟ์สดขายถูกก็เอาอีก
อ๋อครับนั้นขอบพระคุณมากครับผมที่ให้ความไว้วางใจครับขอบคุณมากนะครับเจ๊
จ้า
แล้วเดี๋ยวเจ๊อันนี้จังหวัดอะไรนะฮะ
จังหวัดสุโขทัยจ้า
อำเภอ
อำเภอบ้านด่านลานหอย
อ๋อครับบ้านด่านลานหอย
จ้าหมู่7วังคนเปือย
ครับขอบคุณมากนะครับเจ๊ให้ความไว้วางใจสวนนะครับขอบคุณครับประสบความสำเร็จนะครับ
จ้า จ้าสวัสดีจ้า